เด็กๆ ออกมารับกันแล้วครับ มาเร็ว เด็กๆ เร็ว มากินข้าวเช้าเร็ว อากาศหนาวมากเลย เมียว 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 สมบัติ พิสมัย จรุณี นวรัตน์ บุญมี บุญพา บุญนำโชค แล้วพิสมัยนั่งอยู่นั่นรอเลย ศรีนวล ทรัพย์ทวี ออกมาเร็ว อยู่กันไหนกันหมด เร็ว มาเร็วลูกเร็ว ตามแม่ไปเร็ว แม่จะให้อาหารแล้ว สมบัติครับ สมบัติ เพชรดำน้อย หิวข้าวแล้วลูก หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บลูก กุลารอสักครู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวแม่ก็ให้อาหารแล้วครับ วันนี้มีอาหารปลากระป๋องคลุกกับข้าวนะครับ รอสักครู่นะครับ แม่ทำยังไม่เสร็จเลย สมบัติครับ ทักทาย FC นะครับ หนาวไหมลูก หนาวไหม วันนี้ลำปางหนาวมากเลยครับ แม่เศรษฐีกำลังคลุกปลากระป๋องกับข้าวอยู่นะครับ แม่เศรษฐี 100 ล้าน ใครอยากเป็นเศรษฐีก็ให้อาหารแมวนะครับ ฉันนะสิ ฉันนะสิ ฉันอยากเป็นเศรษฐี เธอนะสิ เธอนะสิ กินได้เลยลูก กินให้อิ่มๆ นะครับ กินเยอะๆ วันนี้คงจะเอร็ดอร่อยมากครับ พระเอกนางเอกกินข้างบนแล้วครับ สมบัติกับนวรัตน์ ดำ เพชรดำมากินกับเขาแล้วลูก ครับ เอาแม็กซิม่ามาผสมด้วยนะครับ แมวจะได้แข็งแรง ไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกมันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่มันเรียกคุ้ยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสายัญ หน้างามครับ ขอบคุณครับ